ทานสาธุชนมุตรบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาขอคุยกันหรือว่าคุยกันหรือว่าปารรพเรื่องราวที่มาในพระพุทธศาสนาคือเรื่องของพระโชติกะเทระต่อเป็นนั้นว่าในคราวที่แล้วว่ากัมาถึงไหนก็หวังว่าบรรดาท่านทั้งหลายยังคงจำได้ สำหรับวันนี้จะได้พูดต่อไปตอนนี้ตามข้อท่านชี้ว่าชาดินกุมารได้เป็นเศรษฐีเพราะว่าภูเขาทองผุดซึ่งขึ้นใกล้เรือนเรื่องนี้ต้องดูวันดีไม่กันมันเป็นเรื่องที่เป็นกฎของกรรมความจริงกฎของกรรมเดิมทำความดีได้ดีทำความชั่วด้ชั่ว เราให้ทานมีผลเป็นมหาเศรษฐีเราขโมยมีผลเป็นยาจกเรื่องราวมันมีอยู่ที่องค์สมเด็จพระบรมครูทรงรับรองแต่ว่าคนสมัยนี้จะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นอาตมาไม่เกี่ยวเพราะอาตมาผู้พูดเป็นคนเก่าเป็นคนแก่เป็นคนโบราณเมื่อคนโบราณบราณก็ต้องเชื่อโบราณโบราณกันไว้เสมอ คุยกันต่อไปขั้นเวลาที่ชดิงกุมานั่นเข้าไปสู่เรือนเมื่อธรณีประตูของเขาคําว่าธรณีประตูนี่ก็หมายถึงว่าไอไม้ที่มันกั้นอยู่ที่หน้าประตูที่เราจะต้องข้ามเป็นคานเล็กๆเป็นกั้นอยู่ตรงนั้นท่านกล่าวว่าเหยียบแล้วด้วยเท้าข้างหนึ่งคือเขาก็าไปในเรือนนั้นเขาเหยียบธรณีประตูด้วยขาเท้าข้างหนึ่ง ภูเขาทองประสูงประมาณแปดศอกก็ชำรกแผ่นดินผุดขึ้นมาทห้งกล่าวว่าที่สวนนั้ท่านบอกว่าไอู้เขาทองนะ่ะมีประมาณแปดศอกไอ้แปดสิบศอกทำไมจะแปดศอกดูเลยผิดไปเห็นจะเป็นยาวแปดสิบศอกกว้างแปดสิบศอกสูงแปดสิบศอกหน้าก็จะเป็นอย่างนั้น ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่ไร้กภูเขามันก็โผล่ขึ้นมาจากดินณนะที่ส่วนอันมีเขาเอาทอยภาษาบาลีทันยงขึ้นมาหลังบ้านเขานั่นเองส่วนหลังข้างเรือนถ้า,าอย่างนั้นขึ้นมามันโผลโ่ข้ามาหลังบ้านเขาตอนนั้นพระราชาได้สดับข่าวว่าภูเขาทองจำแรกแผ่นดินโผล่ขึ้นมาใกล้เรืองของชดิงกุมาร พระราชาจะได้ส่งฉัดก็ได้ข่าวนะคำว่าฉัดเนี่ยเป็นตำแหน่งของมหาเศรษฐีในสมัยน,น,นั้นคนนี่เป็นมหาเศรษฐีต้องรับการแต่งตั้งจากพระเจ้าแผ่นดินจึงได้ส่งฉัดสำหรับเศรษฐีไปพระราชทานแก่เขาเขาจะได้มีชื่อว่าชาติละเศรษฐี หรือว่าชาดินเศรษฐีนะภาษสาบารีท่านเรียกว่าชาตินละเศร,รษฐีเราภาษาไทยแล้วก็เรียกว่าชาดินเศรษฐีเขามีลูกชายเขามีบุตรสามคนเศรษฐีคนนี้ต่อไปมีลูกจะสามคนตอนนี้ท่านนายบอกว่าชาดินเศรษฐีให้บุรุษเที่ยวสืบหาเศรษฐีที่มีสถานะเสมอกับตน นี่ความจริงเขาคงไม่ได้เบ่งหรือจะเบ่งก็ไม่ทราบฟังยากเป็นกันนะถ้าไม่รู้ใจเขาเขาไปให้คนใช้ไปดูว่าไอ้ใครน้อที่จะมีสมบัติเสมอในเรานะ่ะมีไหมเขายังจิตคำแปลว่าเขามีความคิดเกิดขึ้นในการจะบวชน่ให้ไปหาสือหาคนที่มีสมบัติเสมอกับตนแต่ว่าท้องเรื่องท่านบอกว่าเขาคิด ว่าต้องการจะบวชแต่ว่าต้องรอเวลาที่บุตรของเขาเรานั้นเติบโตเจริญวัยดีแล้วแล้วเจนงคิดว่าถ้าตระกูลเศรษฐีที่มีทรัพย์เสมอด้วยเราจากมีขึ้นมาที่ไหนก็ตามบุตรของเราทั้งหมดเราก็จะให้บวชได้เอ๊ อันนี้หมายความเขาคิดว่าเขานะ่ะรวยที่สุดคือว่าเป็นคนรวยที่สุดในโลกนี้แหละมีพูกเขาทองคําสูงแปดสิบศอกยาวแปดสิบศอกกว้างแปดสิบศอกยังให้สืบดูว่าถ้าใครรวยเท่าเราแล้วก็เราจะให้หมดหมดัวลูกชายทั้งหมดในบวดถ้าบังเอิญมีนะแล้วก็คิดต่อว่าลูกทั้งทั้งหมดก็จะต้อง ไม่ให้อะไรของท่านเนาะแม้บาลีนี่ยุ่งจริงๆนะสำนวนของท่านนี่อาจจะว่าเป็นภาษาง่ายๆมันก็จะพร,รู้เรื่องทอตนใหม่ถ้าแต่กุลเศรษฐีที่มีภพกสสมบัติเสมอที่เราท่านหลายจักมีแล้วไซมุดท,ทั้งหลายก็จักให้บทได้ออกหมายความว่า ถ้าในตระกูลนี้มีเศรษฐีที่มีฐานะเสมอกับเขามีอยู่เวลาที่จะบวชลูกก็คงจะบวชให้อนุญาตให้บวชถ้าหากว่าเศรษฐีที่มีฐานะเสมอกับเขาไม่มีบตรก็จะไม่ยอมให้เขาบวชท่านกล่าวว่าในชมพูทวีปตระกูลที่มีพัววทรัพย์เสมอด้วยเราทั้งหลายมีอยู่หรือ นี่เขาคิดของเขาอย่างนี้จึงให้ในายช่างทําอิฐที่สําเร็จไปได้ทองนี่สัพว์ภรสาวริก็คือเอาทองคํามาทําอิฐแล้วก็ทําดั้มประตักสําหรับเอาสําเร็จในทองอีกเอาทองคํามาทําดั้มประตักแล้วก็เอาทองคํามาทําเขียงเท้าเอามาทารองเท้าเพื่อต้องการยาทดลองดู แล้วก็อะไรให้ในมือเอาถอยแล้วก็ส่งให้แก่คนทั้งหลายบุุษทั้งหลายให้ไปส่งข่าวว่าพวกเจ้าจงไปหรือว่าเอาเอา,เอาทองมาทําอิดแล้วอทองมาทาประักเอาทองคํามาทํารองเท้าก็ส่งให้บรรดาคนทั้นหลายที่เขาใช้ไปสืบตระกูลมหาเศรษฐีเนะี่ยว่าใครจะมีเหมือนเราไหม เกาว่าพวกเจ้าจงไปจงเอาอิฐทองคําแล้วก็เอาอะไรล่ะรองเท้าทองคำปราตักทองคําเหล่านี้ทําเป็นเหมือนแลดูอะไรละถือไปแล้วทําเป็นคล้ายๆไม่สนใจเดินไปในยมพูตวีบแล้วจงไปสืบดูว่าแต่กูลเศรษฐีไหนที่มีทรัพย์เสมอที่เรามีแล้วหรือ ถ้าเห็นเห็นว่ามีก็จงมานะถ้าไม่มีอย่าเพิ่งมาไปให้มันั่วชมพูทวีปเนี่ยถ้าทั่วจริงๆแล้วก็เห็นมีแล้วไม่มีก็มาได้ตามบาลีแส่งว่าคนทั้งหลายเรานั่นเที่ยวจาริกไปถึงพัทยานาครพัทยานาครน,นี่เป็นนครที่มีความเจริญมากดาหัวข้อ ท่านกล่าวว่าพวกบุรุษพบเมรากาศเศรษฐีโอเศรษฐีคนสําคัญเจนี่นี่ปู่นาวิสาขานี่นี่มาชนกงนเขาแล้วคนนี้รวยไม่รู้ไม่รู้จะจนมีเงินนับไม่ได้เหมือนกันทัางกล่าวว่าเวลานั้นท่านเมนิกำเลนบยกาศเ,เศรษฐีให้บุรุษเหล่านั่นแล้วยิงถามว่านี่พ่อคุณพวกท่านนะ่เที่ยวไปทําอะไรกันนะ พวกเขาก็กราบเป็นว่าพวกกระผมนะเที่ยวดูสิ่งใดสิ่งหนึ่งคือเที่ยวชมสิ่งของต่างๆเขารับเขามีความรู้สึกว่ากิจด,ด้วยการถืออิฐที่ทําด้วยทองคาเหล่านี้เป็นต้นเราเที่ยวถือไปก็เพื่อจะตรวจดูสิ่งอะไรๆนั่นแหละ,อะของบุรุษนี่เป็นนั้นว่าท่านเมนรากาศเศรษฐีคิด ว่าเจ้าพวกนี้มันถืออิฐทองคำถือรองเท้าทองคำแล้วก็ถือประตักทองคำน้วก็เที่ยวไปเพือ่อจะดูสิ่งอะไรอะไรก็ต้องคิดว่าเนี่ยเขาไปดูอะไรกันนะของพวกนี้นี่มันมีความหมายอะไรของมันย่อมไม่เห็นจะมีเลยเนี่ยถืออิฐทองคำบ้างถือรองเท้าทองคำถือประตักทองคำเที่ยวเดินเล่นเดินชมของต่าง ดีไม่ดีก็อยังตายเพราะผูร้ายมันจะฆ่าตายถ้าเวลานี้ไม่ต้องถึงอิฐทองคําแล้วเพียงแค่ทองคําหนักสลึงเดียวทําแหวนยังไม่ค่อยเย็นได้อย่างตายนี่ดีนะเจ้าคนนั้นมันมาเกิดในสมัยนี้นะแต่เกิดในสมัยนี้มันเป็นผีเฝ้าแผ่นดินเป็นนานแล้วนี่แสดงว่าคนสมัยนั่นเขามีกำลังใจดีกว่าคนสมัยนี้มากหาโจรผู้ร้ายได้ยาก หมคนทีิดทองคำรองเท้าทองคำประตักทองคำเที่ยวไปทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยคนทั้งหลายเหล่านั้นมันจะงโง่จริงๆไม่ฉลาดทังคนสมัยนี้แต่คนสมัยนี้เป็นศพแล้วเก็บซะเรียบร้อยเพราะไม่รู้ของนี่มีค่าเอาคุยกันต่อไปท่าคิดว่าบุรุษเหล่านี้เนี่ยเที่ยวสืบสนดูแต่คนก็มาเศรษีมากกว่านี่ท่านเป็นคนฉลาด ท่านเมนกากาศเสฐีนี่ก็มีประวัติประหลาดเหมือนกันโอ้โหประวัติน่าดูท่านยังได้กล่าวพูดเขว่านี่พระคุณพวกท่านยังเข้าไปตรวจดูในหลังเลนของเราดูมาสิเห็นไหมล่นะเนี่ยไปเจอเสษฐีสําคัญก็แล้วคือท่านทราบทีเดียวว่าเจ้าพวกนี้ต้องมาโอดโชว์ความร่รํารวย ความร่ำรวยของตนหรือว่าความร่ำรวยของนายอีทถือ,อิทิทองคำถือบัตกทองคำถือท่าทองคำเท่าดูไอเรื่องที่ถือของทั้งหลายเหล่านี้มาดูนี่นมันไม่ควรที่แท้เขาก็จะอดความเป็นมหาเศรษฐีท่านท่านบมรยากาศเศรษฐีก็เลยท่านฉลาดพอนี่ก็บอกว่าเอานี่พวกเธอ เที่ยวดูข้างนอกข้างหน้าเนี่ยมันไม่โกกถ้าทางที่ดีแล้วไปดูหลังบ้านฉันนั่นแหละมันมีของประหลาดปหลาดอยู่เยอะเหมือนกันบางทีพวกเธออาจจะไม่เคยเห็นมันดาวคนทั้งหลายเหล่านั้นเข้าไปหลังบ้านท่าน <c oughs> ได้มองเห็นแพะทองคําตั้งเยอะแยะโอ้โหแพรทองคํานี่เกลื่อนผงไปเลยเน่ย วาลีท่านย่อมมีประการดังกล่าวแล้วในหนหลังจําได้หนหลังท่านว่าอย่งไงมีตัวหนึ่งขนาดเท่าช้างก็มีไม่ใช่ตัวหนึ่งนะหลายหลตัวขนาดเท่าม้าก,ก็มีขนาดเท่าโคตัวใหญ่ๆก็มีซึ่งเอาหลังจดหลังกันจำแรกเป็นดินขุดขึ้นมาแล้วในที่ประมาณแป่การิธ ไอการีที่มันสามร้อยเส้นตายหงแล้วแต่นั่นจะมีพวกเขาแปดสิบซอกนีโอโหการีที่ประมาณสามเส้นนะจะสามร้อยเส้นจะไม่ได้เอา,อางี้เราเป็นเส้นๆก็แล้วกันอย่างน้อยดีสุดก็หกสิบวาการีดหนึ่งนะเดีวไม่งั้นก็ปลาไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม้การีดที่มันมันเยอะแยะยาวมากการีดนี่เกินกว่าหนึ่งไร่ อาจจะเป็นหลายสิบไร่เอาแค่ไรเดียวก็พอมั้งรียแต่ไรเดียวแปการี่จะเนื้อที่กว้างยาวแปดไร่แล้วก็มีปริมาณยาวเหยียดที่หลังเรือนงของท่านนั้นเต็มไปได้วยแพทองคําช้างทองคําม้าทองคําโคทองคําเต็มไปหมดเป็นระยะทางป็นโยยด,ยด บรรดาคนพวกนั้นเดินไปเดินมาชมไปชมมาแล้วก็ออกไปเมื่อท่านมหาเศรษฐีเห็นพวกนั้นออกมาแล้วถามว่าจึงถามพวกเขาว่าพวกคุณพ่อทั้งหลายท่านเที่ยวไปดูตรวจดูผู้ดใดผู้นั้นพูท่านเห็นแล้วหรือยังหมายความไอ้ที่เจ้าอยากจะจดูความเป็นมหาเศรษฐีที่นายของเจ้าสั่งมาเนะี่ยแต่ท่านไม่ได้พูดตรง,ตรง ถ้าท่านรู้ทันว่าสิ่งนั้นหลายแล้วนั่นท่านเห็นแล้วหรือยังบรรดาคนพวกนั้นก็บอกว่าเห็นแล้วขอรับแล้วพวกแล้วก็คนพวกนั้นก็กล่าวว่าท่านเขารับผมเห็นแหมทําไมมันถึงมากอย่างนี้ท่านมหาเศรษฐียิงได้บอกว่านี่คุณถ้าอย่างนั้นแล้วก็พวกท่าน พวกเจ้าจงกลับไปเถอะความประสงค์ของเจ้านายที่สง่งทุกเจ้ามาเนะี่ยเราทราบทราบว่าเขาต้องการว่ามหาเศรษฐีที่ไหนจะร่ำรวยเท่าเขาหรือไม่นั้มีอยู่หรือเปล่าถ้าถ้าหากว่ามีแล้วก็มีหรือไม่มีเนี่ยเราไม่ทราบว่าเขาจะมีความประสงค์อะไรก็จะไปบอกกับเจ้านายเขาบอกคนที่เป็นมหาเศรษฐีอย่างเจ้านายของเจ้า หรืออาจจะน้อยกว่าเจ้านายของเจ้าหน่อยหรือจะมากกว่าเจ้านายของท่านนิดหนึ่งก็อาจจะเป็นได้มีอยู่ในโลกนี้บรรดาคนทั้งหลายเหล่านั้นลาท่านมหาเศรษฐีกลับเมื่อเสร็จเมื่อเข้าไปถึงบ้านแล้วเจ้านายของตนคือชาติราเศรษฐีชาดินเศรษฐีนี่าถามว่านี่พ่อคุณเลยเธอไปในที่ไหนไหนมาแล้วเนี่ย ไปพบตระกูลเศรษฐีที่มีทรัพย์เสมอได้เรามีบ้างหรือเปล่าคนพวกนั้นก็กราบรียนว่านายเขารับมีมีนะนายท่านจะมีอะไรก็งั้นสมบัติชื่อว่าปานนี้ของเวนกาศเศรษฐีมีอยู่ทั้งเยอะในพัทยานครคำว่าสมบัติถึงปานนี้ก็หมายว่าไอ้ทองคําที่เป็นภูเขาอย่างเนี้ย แต่ว่าในของเบนากาศเศรษฐีในพัทยานคในก่นมีมากกว่านี้เยอะแล้วเขาจึงเล่ายังได้บรรยายเรื่องราวต่างๆให้ท่านชดินเศรษฐีทราบท่านชดินเศรษฐีจึงอตอนนี้เป็นหกข้อเทบอทชดินเศรษฐีให้สืบเสาะเป็นครั้งที่สองนี่ยังยังไม่พอการสืบแต่กูลให้เราเบ่งแต่กูลกัน ท่านมหาเศรษฐีเนี่ยมีได้ฟังคําอย่างนั้นแล้วก็มีใจแช่มชื่นคิดว่าแต่กูลเศรษฐีเม่อแต่กูลเศรษฐีเราได้ไว้ก่อนแล้วแต่กุลหนึ่งก็หมายความต้องการคนรวยที่จะมาเป็นเพื่อนกันหมายหมายถึงว่าไอเรานี่รวยคนเดียวนี่มันรวยไม่ดีถ้าเรารวยมากๆแล้วมันก็ดี ให้ ه, ความจริงนี่มันก็ความคิดเป็นความคิดที่ดีของท่านนะไม่น่าตำหนิหรือว่าท่านไม่ต้องการรวยคนเดียวไ่ต้องการรวยหลายคนเป็นนั้นว่าตระกูลเศรษฐีที่มีความร่ำรวยตระกูลหนึ่งเราได้แล้วตระกูลเศรษฐีที่อื่นมีอยู่อีกหรือไม่สงสัยและจึงให้ผ้ากำพลมีค่าหนึ่งแสน ส่ก็หาวันนะเท่ากับสี่แสนบาทสี่แสนบาทนี่ต้องเทียบไปอัตราทองคําใสนะ่ไมหน้าอัตราทองคําเท่ากับราคาสิบหบาทมาเทียบกับเงินเดือนนี้มันเท่าไรก็ว่ากันไปมอบผ้ากำพลให้หนึ่งมีราคาหนึ่งแสนถือไปท่านก็อบอกว่าพ่อทั้งหลายผู้เจ้าจงไปจงเสาะหาแดกโนเศีอื่น พวกเขาก็ไปกรุงราชคฤห์แล้วก็ทำกองปืนในที่ไม่ไกลแต่เรงของโชติกาเศรษฐีเอาไปแล้วแต่ชาดินเศรษฐีนี่ก็ไม่รู้จักคนรวยเนะี่ยเจอเอาคนสำคัญคืออีกแล้วสิที่กรุงราชคฤห์นี่ก็มีช่้นชั้นท่านโชติกาเศรษฐีเขาก็าจุดไฟอยู่กใกล้บ้านของท่านแล้วก็ยืนอยู่ ในเวลาที่เขาจุดไฟอยู่นั่นบรรดาคนทั้งหลายที่นั่นมาถามว่านี่พวอกุณทำอะไรกันจ๊ะเขาก็บอกว่านี่พวกฉันนะพวกฉันนี่จะมาขายาผ้ากำพลซึ่งมีราคามากพื้นหนึ่งไม่มีใครจะซื้อเพราะราคามันมากพวกฉันจะถือไปถือมามันก็หนักก็กลัวโจรจะพล้น เพื่อจะนั้นโพชังนย่ผ้าเนี่ยที่ขายไม่ได้เผาไฟทิ้งเสียมีเขาอวดความมั่งอวดความมั่งมีอดความเป็นสถ,ถีอยากจะสืบจะสืบหาว่าใครน่าจะรวยจะสามารถซื้อผ้าราคาตั้งสี่แสนบาทสมัยโน้นนะเวลานี่คงหลายสิบล้านแต่ว่าถ้าเป็นนักการเมืองสักไม่กี่วันบางทีก็จะได้ได้เงินหลายสิบล้านนี่นะ เขาลือกันเพราะว่านักการเมืองที่ก็หาเงินเก่งไม่ใช่หมายว่านม่นหมหมายความนักการเมืองเขาโกงแต่คนที่เป็นนักการเมืองจริงๆเขามีความฉลาดในการแสวงหาทรัพย์มื่นเราจะเห็นว่านักการเมืองที่ฉลาดฉลาดจริงๆนะเขาร่ํารวยกันแต่นักการเมืองที่โง่ก็มีเหมือนกันคือว่าได้แต่เงินเดือนอย่างเดียวอันนี้เรียกว,ว่าโง่เป็นในเป็นนิดหนึ่ง แต่งโง่หรือว่าทรงอยู่ในด้ายของความซื่อสัตย์สุจริตไม่คิดคดตระยศไม่ใช่กงแต่ว่ากินงเงินพิเศษนี่เรียกค่าน้ำมึกเวลาเซ็นมันก็ได้เซ็นคราวบางครั้งก็ได้เป็นสิบสิบล้านก็มีเช่นชื่อตัวเดียวนี่จะไปว่าเขาเลยนะเป็นอันว่าพวกนั้นเขาทำท่าจะเผาไฟก็แล้วกัน โอดความเป็นมหาเศรษฐียิ่งใหญ่เมื่อผ้าราคาแสนหนึ่งนี่มันมันมากเหลือเกินไอ้ผ้ากำพลนี่ผื้นไม่โตเป็นผ้านโนกตอนนี้ต่างหัวข้อต่นบอกว่าพวกบรุษพบโชติกาเศรษฐีขณะที่เขากำลังเบ่งอยู่นั่นเองท่านโชติกาเศรษฐีเห็นพวกเขาแล้วยินงถามว่านี่พวกนี้พวกคุณพ่อทำอะไรกัน คนนั้นก็บอกตามเดิมบอกผมถือผ้ามามันหนักราคาตั้งเป็นแสนขายก็ไม่ได้ในกลัวโจรมันจะลักมันจะปล้นหรือจะอไฟเอาจะไฟเผาเสียท่านจึงให้เรียกให้มาแล้วก็ถามว่าผ้ากำพลของเจ้านมีราคาเท่าไหร่พวกเขาก็บอกว่ามีค่าธนาคารหนึ่งแสนครับท่านจึงสั่งให นำทรัพย์หนึ่งแสนมาแล้วก็บอกว่าพวกท่านจงให้ผ้าผืนนั่นแกทาสีพวกกวาดสมประตูอยากเหี้ยของเราแล้วคนนั้นน้ำใจเต้นตึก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 ,ตกบอกว่าผ้าราคาหนึ่งแสนก็ห้ามนาหรือว,ว่าสี่แสนบาทสมัยโน,น้นมอบเงินให้แล้วบอกว่าเอานี้เอาไปให้ก็หญิงรับใช้เนี่ย ทีเขากวาดอยากเยื่อที่ส้มประตูของฉันท่านกล่าวอย่างนี้แล้วท่านก็ส่งให้ในมือของพวกเขานั่นแหละคือเอาเงินส่งให้แล้วแล้วก็ผ้าส่งให้ทาสีคนทําอยากเยื่อส้มประตูทําความสะอาดที่ส้มประตูปัดเถืเยื่อให้รับผ้ากรรมลสำหรับนางทาสีคนนั้นรับผ้ากําพลแล้วก็ร้องไห้ตายจริง เเรื่องนี้มันยุ่งใหญ่ซะแล้วนางทา้าสีคนรับใช้คนนั้นน่ะคนคนรับใช้โอ้โหขี้ข้าเขาอ่ะพอท่านมหาเศรษฐีสมภรกัพลที่มีราคาแสนให้ไปนางรับก็ร้องไห้แง่นี่มาเรือ่องอะไรกันนั้นก็มาร้องไห้แล้วก็ไปสู่สำนักของนาย เข้าไปสู่สำนักคนนายคือเข้าไปหาเจ้านายเนี่ยแล้วบอกว่านายเมื่อความผิดมีอยู่ก็ควรจะฆ่าฉันเสียถ้าฉันมีความผิดนะเจ้านายไม่ควรจะทําอย่างนี้เลยนี่ทําไมเจ้านายฆ่าฉันด้วยใจอย่างนี้ล่ะเจ้านายก็ถามว่าทําไมล่ะเธอฉันให้ผ้าราคาด้างแสนให้กับเธอในเธอไม่ชอบใจหรือ นางก็จึงส่งผ้ากำพลเลือหยาบนางก็เลยบอกก็เจ้านายเจ้าคะผ้าที่เจ้านายเคยให้ฉันใช้นะ่ะมันดีกว่านี้ตั้งร้อยเท่าพันเท่าเป็นผ้าที่เจ้านายเห็นว่าเลวที่สุดสําหรับคนรับใช้ที่จะใช้แต่วันนี้เจ้านายลงโทษด,ด้วยกําลังใจของฉันก็ทําลายจิตใจของฉัน เอาผ้ากำพลเนื้อหยาบอย่างนี้มาดิฉันดิฉันจะนุ่งจะห่มได้ยังไงได้เจ้าค่ะอายชาวบ้านเขาดูที่คนอื่นนะคนอื่นคนคนรับใช้คนอื่นเนีน่ยเขาไม่นุ่งกันแบบนี้นี่ตายจริงท่านโชติกาเสรียรีกล่าวว่านี่เธอฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะส่งให้เจ้าเพื่อประโยชน์ก,การนุ่งห่ม หรือว่าการไปรองนั่งหรอกนะแต่ว่าฉันส่งผ้ากับผลบนนั้นน่ะผ้าผืนนี้ให้เจ้านะ่ะเพื่อต้องการจะให้เจ้าพับแล้วก็วางไว้ใกล้ที่นอนของเจ้าในเวลาที่เจ้าจะนอนเจ้าจะได้เช็ดเท้าคือว่าเราจะนอนเจ้าล้างเท้ามาแล้วก็ผ้าผืนนี้เนะี่ยเป็นผ้าเช็ดเท้าโอ้โหตายจริง หมายความอ๋อนี่เขาเวลาที่เขาจะนอนนี่นะเขาจะต้องล้างเท้าโดยนำหอมนะคนใช้วันนี้แล้วจะได้ผ้านี้เช็ดเท้าต่างหากไม่ใช่ว่าฉันจะให้เจ้าเอาผ้าหยาบๆผ้าเรวๆอย่างนี้น่ะเอาไปนุ่งไปห่มซึ่งมันไม่สมศักดิ์ศรีก็ทาสีในบ้านของฉันท้่ความต้องการของฉันเท่านี้เจ้าจะทำได้ไหม เอาผ้าผืนนี้ไปทำผ้าเช็ดเท้าท้าสีนนั้นก็กล่าวว่านายเจ้าคะถ้ามีความประสงค์อย่างนั้นอย่างนั้นก็ดีฉันพอจะทำได้เจ้าคะแต่ถ้าว่าผ้าเช็ดเท้าในห้องฉันนั้นเนื้อมันดีกว่านี้แต่ว่านายมีความประสงค์เพียงเท่านี้นฉันทำได้อริยมรรตท่านพุทธศาสนิกชนพระรับฟังทั้งหลาย เรื่องของบาลีทัางบาส์คนวนไว้มันอิเลเคขาเคขาเคขาํขา,านวนไม่ค่อยจะเรียบร้อยเวลาที่จะพูดกันไปก็จําเป็นจริงๆที่จะต้องอาศัยเนื้อหาของบาลีเป็นนั้นเปเรื่องขั้นทัโชติกาเศรษฐีในตอนนี้นะมันยังไม่จบแต่ว่ามันก็จะต้องหยุดหยุดเพราะอะไรเพราะว่าเวลามันหมดแค่เหลือเวลานิดหนึ่ง ทั้งนี้ก็จะต้องขอย้อนถอนหลังเข้าไปนิดว่าท่านชะดินเศรษฐีนั่นท่านเข้าใจว่าท่านมีทรัพย์สินมากแต่ด้วยว่าท่านไปคนใช้ของท่านไปพบเอาท่านเมญกาศเศรษฐีเข้ากังงคขั้นมาพบโชติกาศเศรษฐีนี่เข้ากังงใหญ่ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าผ้ากำพลมีราคาหนึ่งแสนกหาะนะ แม้แต่คนใช้ในบ้านยังมีความรังเกียจว่าเป็นผ้าเนื้อหยาบไม่ควรที่จะใช้แสดงว่าท่านโชติกาเศรษฐีนี่เป็นมหาเสษธ,ธีใหญ่มีทรัพมากคนหนึ่งซึ่งอาศัยบุญบาร,รมีมาแต่นในชาตก่อนแต่ว่าบุญบาร,รมีนี่จะเป็นยังไงบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้ทงหลาย ก็ช่างเถอะเสียทีที่พูดมาทั้งหมดนี้เวลานี้ปรากฏว่าร่างกายไม่มีในโลกนี้แล้วต้องตตกอยู่ในกฎกั้นธรรมดาคือเมื่อความเกิดมีขึ้นมันมีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความแก่ไปได้มีความป่วยไข้เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความป่วยความไข้ไปได้มีความตายมีความพัดพลาดจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดา เวลานี้ท่านตายแล้วความเป็นมหาเศรษฐีก็ทั้งกัหมดแล้วนั่นบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็อย่าจงอย่ามัวเมาในทรัพย์สินยิ่งเกินไปมิฉะนั้นเวลาตายจะมีความทุกข์หนักสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี